สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมสิพาทุกคนนะครับ มายามนะครับ รอบดักกบของผมนะครับ ที่ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มาเบิ่งนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับอยู่ทุ่งนา เขากำลังเลี้ยงครับ เดี๋ยวมาเบื้องหลังแรกครับ หลังนี้ยัง บ่โดนครับ ต่อครับ กำลังหนาวครับมื้อนี้ ลมพัดวีวีครับพี่น้อง น้ำไหลอยู่ครับทางนี้ นั่นแหละครับน้ำ น้ำไหลอยู่ครับน้ำไหล เริ่มมีการเกี่ยวข้าวแล้วเด้อครับทางนี้ ครับให้เบิ่งบรรยากาศครับ ผมดักไว้บ่หลายหลังหรอกครับ เอาเงี้ยนปลาครับ ฟักแล้วก็ใส่หอยใส่ ปู มาลองใส่เบิ่งล่ะครับ ครับพี่น้องเบิ่งเขา นี่ เฮ้ย ลมอยู่ครับ ถือลมมาเขาก็ลมครับพี่น้อง นี่ครับคุณยายมาปลูกไว้ครับ ปลูกผักนะครับตามภาษาผู้เฒ่าครับ นะครับมีหลังหนึ่งครับ ยังบ่โดนครับหลังนี่ <coughs> วางไว้นี่ก่อนครับ ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน บ่โดน เหลือสองหลังครับ สองหลัง โอ้ เย็นจ่อยๆคือกันครับยามเช้านี่ก็ได้ ลมดีแต่เช้าครับ มื้อนี้ อ้าว หมานแล้วครับพี่น้อง อึ๊บ เบิ่งครับ โอ้หมานอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่ ฮ่าฮ่า แม่ บักเอียบเพื่อกันล่ะครับพี่น้อง เอาละครับเหลืออีกหลังหนึ่งครับ อ้ายมันได้จั่งซี้นะแม่ โอ้ โอ้นะครับเขา ทางบ้านผมน้ำไหลอยู่ครับพี่น้อง ได้ตัวเดียว อึ๊บ ได้ตัวเดียวนี่แหละครับพี่น้อง ตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ใหญ่เลย หาอยู่หากินครับพี่น้อง ตามวิถีคนบ้านนอกแหละครับ เบิ่ง ปูนนะ กบเถาครับกบเถา บุ้งก็มี ยอดเกษตรครับ ยอดผักเกษตร โอ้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  อ๋อ ลืมตัวนี้ ลืมสองอัน แล้วกลับไปเอาไหม
ได้บ่จ้า
ได้อยู่จ้า
อันนี้ไม่ได้ส่งอัน หายเถอะ
บัว ลืมเอามา อันหนึ่ง
โอ้
โอเคเลย
วันอันนี้ได้ตรงไหน
ได้อยู่ตรงกกใหม่ หลังสุดท้าย
เหลืออีกจักอัน
ขุดหนูเหรอวะนี่แม่ เฮ้ย เฮ็ดหยังวะ โอ้โห เขาท่าเว้ย คือเฮ็ดคือคัก มาเบิ่งเขาครับ โอ้ หมดแล้วครับ หัวลมก็มีครับ อากาศดีครับพี่น้องยามมื้อเช้า สดชื่นดีครับ บางคนเพิ่นก็ดักลอบดักเผือก ปลาไว้แล้วครับ อ๋อส่ำนี้แหละเนาะครับผม ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ พอได้ไปป่นครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังไงก็ฝากนะครับ ฝากรับชมอีกเด้อครับผม กดไลค์กดติดตาม ทางช่องผมนำเด้อ ขอบคุณครับ